พ่อเห็นยัง
ฮึ ฮึฮึ no no no
โนโน่บ่ให้แม่ถาม กับเพิ่นอีหยังเพิ่นบอกแล้วมันแต่ว่าโนโน่ได้เดี๋ยวนี้
ไปไปย่างไปพวก
อื้อหยังตำว่างเด้อลูกเด้อ ฉลาดขึ้นนี่มันก็ได้
แม่จะอุ้มให้อุ้มลูก แม่อุ้มมันเนาะ
กับสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดียามแรงเนาะ
มิวกี้ตก ไปดีพี่น้อง
อ้าว สิไปจอดบางส่วนพี่น้องสิไปขุดขี่กระเดือนเนาะขี่กระเดือนมาใส่เบ็ดกบอยู่อ่าตามหนองแล้วพี่น้องเอ้ยยามแรง มากระเซ้าตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย ไปมาพอมาเดี๋ยวตก ค่ำแล้วปะ ไปยุ่งสิกินอีกแน่
ไปเพิ่นได้ก็ค่ำนะ
แต่นี่นะกำลังดี ไปอันนั้นแล้วกัน
ยุงหลายหลาย
แม่
มัน ออกแต่ป่านะมันเลยหลายยุง จะเห็นที่พ่อใหญ่อย่างเมื่อ
หืม
อย่างไปใส่ประตูจะอยู่แถวนั้นผู้เพล
ตัดหญ้าของ แก่จ้ะ
โอ้ยหนาวมื้อนี้
หอมเลยหอมเลย
มื้อนี้หนาวพี่น้อง
หอมพอหอมพอ อ่ะพี่หอมพอมาเลย พี่หอมพอ
ให้หอมผอมให้ผอหอม
พี่หอมพอมาเลย
ทูจ้าปะลุง
ตุจ้าปลาลุงไอ้ตุจ้า
เก้ อ่าเก่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อืม
พี่พี่สวัสดีค่ะ
มัน
บาบี้ค่ะกู
เออมากล้วยทวงมากล้วย
โอ้ยกล้วยพ่อใหญ่เดี๋ยวมันชุกจะกินน้ำพ่อใหญ่เด้อ
ยำกุ้ยยำกุ้ย
เออ
บัดอารมณ์ดีบอกมันได้ก็ได้บัดบัดอารมณ์บ่ดีบอกจนเจ็บคอก็บ่ให้
เออจ้า
เออมากล้วยแหละลูก
กับฟอร์มกันลายเนี่ยแถวนี้พยายามหาของกับฟอร์มนี่ก็แถวนี้ อยู่ในสวนก็เห็นเล่นเล่นไล่อยู่ แล้วรดน้ำต้นไม้ต้นหยาง กับฟอร์มกำลังใหญ่
เชียงเขากระดิ่งกระดิ่ง
ล่ายืนท่าอยู่ ตะฝั่งคลองแล้วลูกเด้อ ล่าอย่า ทางเด้อคอยไปคุดกี่เดือนเด้อ เออ เออ เออของไหน เออ อืม
โหที่แต่บ่มายุงแย่แย่เลย ยุงหลายแถวน้ำป่ามันหก
เป็นไงแล้วพอเราบุติดจะได้แบบนี้
ก็ทุเรียนเอาน้ำหดอยู่เลย โอ้ยยุงหลาย ใช่เกือบคือใครมันอยากผลิต
นี่ประมาณให้แดดเนี่ย กำลังออก
แดดอ่อนคักแล้วตะเวนสิตก
ยาย
อยากได้ยังมาเถอะเถอะตะเวนตก
ยายมาพร้อมยายมาพร้อม
เย็นเย็นมาเลย
มักพร มักบวบคมมันนี่ บ่เคยพ่อเคยเห็น มื้อหนักก็พากันแม่นเอา ว่าสิไปใส่ แกงเขียด กินก็บ่ได้
เนี่ยนะอันนั้นถ้าเด้อเด้ออย่าไปเหยียบต้นมักตาลีพอเด้อป้าแต่แมงอันนี้มากิน
ยุงหลายแมงอันนั้นแหละยังว่าเหยียดหมด
พระเจ้าเอายามาฉีดมันยังก็บ่ฉีดยา
บ่ฉีดบ่ได้กินยังวะ โอ้ยยุงนี่ยุงจะครบอีหล่าแล้วเนาะ
ก็บอกโม่บ่ได้รดน้ำมันใหญ่
มักถั่วแห้งระพืดระพืดขึ้นมาเลย
ยาม
โอ้ยหมูปลูกแคมคลองมันหดน้ำมันซ้ำยังละ
โม่มันหมักมันหมักน้ำบ่รดน้ำบ่ได้กินมันแล้ว
เออมันหมักน้ำ จะยังหนังบ่งกืออย่าไปจับมันเด้อ แม่น มาไว้ยุงครบแล้วฮะโอ้ย ให้พ่อเผาคุดไว้ไว้ยุงครบลูกมา มามามานะแม่มาแม่อุ้มมา
แดดกำลังอ่อนๆพี่น้องเอ้ย
พี่ลูกมา
ข้าวโพดที่เขาปลูกใหม่ก็ปาดขึ้นเบิดเลยพี่น้อง
ใช่ขึ้น
เห็นเด้อเนี่ย
หลังหมูอะไรรอค่ะ
เด้อนี่ฝั่งนี่เห็นบ่นี่ ที่ปลูกใหม่อันนี้ขึ้นแล้วนี่
อ่ะอยู่นี่เลย
อืมเด้พี่น้องนี่ ซุ้มที่ปลูกใหม่ขึ้นโผล่ขึ้นแล้วเนาะ อืมตามตาฟัง โอ้ อ่านี่พี่น้องย่านแต่ตะฝั่งเจือน นี่เนาะ ข้าวโพดปลูกใหม่ขึ้นไปแล้วนี่ เป็นข้าวโพดข้าวข้าวโพดข้าวข้าวเหนียวข้าวเหลืองเนี่ยพี่น้องข้าวโพดเหลืองเนี่ย ข้าวโพดเหลืองข้าวโพดขาวเนี่ยเนาะ นี่โอ้ยทางนี้พี่น้องปลูกใกล้แต่ฝั่งโพด น้ำยังบ่ทันลงพี่น้องย่านแต่แต่ฝั่งเจือน พุ่นเนาะทางนั้น ขึ้นไปแล้วพี่น้องข้าวโพดเฮา ทางนี้ขุดบ่ได้แล้วพี่น้องขี่เดือนหาขุดบอลนะครับ เพิ่นยังบ่ทันปลูกเนาะ ทางนี้บ่จอนปลูกมา ข้าวโพดใส่บ่แล้วแถวนี้ ขึ้นเต็มไปแล้วข้าวโพดเฮา ถ้ารุ่นบาทมันเป็นมากพี่น้องเอ้ยสิออกมาแบบใด ข้าวโพดที่ปลูกใหม่ จักอยู่ใส่ต้นหมักมูที่บ่จอนเอามาปลูก นี่ได้พี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นต้นหมักมูหรือต้นหมักแตงเนาะนี่ พอบ่จอนปลูกสลับกัน ต้นหมักมูแน่ต้นหมักแตงแน่ นี่เนาะ นี่ นี่
ลองเหยียบกบอันนี้ก็
ย่านแต่เป็นต้นอ่า
เงินยุงครบได้ไหมที่เบิ่งยุง
น่าสิเป็นต้นหมักมูทางนี้
ดอกมัน
เออบ่ได้มือใดลงมาสิเอาอ่า บัวมานำมาหดน้ำมาหดต้นหมักมู
ดอกมันกับดอกมันก็คือกันนี่
คำบ่หดยันบ่ได้กินมากอยู่
หิวกระทั่งหิวบัวมาฮดพอมือใหม่ มาไว้ไว้
ต้นข้าวโพดก็ขึ้น เขียวไปเลยพี่น้องเอ้ย นี่ทางนี้ของกับเจ้าเนาะเจ้าของยังบ่ทันมาพี่น้องเอ้ย เจ้ายังบ่ทันแล้วเข้าบ่หรือว่าแนวใด คำเพิ่นมาเพิ่นก็น่าสิมาหาเสียหญ้าเสียหยังเนาะ โอ้ค่ำแล้วพี่น้องเดี๋ยวบ่าวจรก็จะไปหาขุดอ่า ขุดขี้กระเดือนกันเนาะขุดขี้เดือนเอาสิไปใส่เบ็ดเลยพี่น้อง ใส่เบ็ดอยู่ตามหนองน่ะเนาะใส่เบ็ดกบ เฝ้าขุดเฝ้าเมื่อกับพี่น้องยันยุง
ยุงปุบปับปุบปับ
กบมิวกี้ เอ้ยระวังด้วยฮะ
ยุงลายหุ่มใส่ เบิ่งเลยพี่น้อง ไผสิคิดว่ามันจะเป็นหมากบวบคมมันเนี่ยหมากกับอันต้นเอเตนอยู่ แล้วมันเป็นคม เครือก็คือใบคือทุกอย่างนี่ กับใบหมากบวบแท้ๆเลยดอกกับอันเดียวกันเป๊ะ อันเดียวกันทุกอย่างเบิ่งหมาก เพราะว่าซุมข่อยบ่เคยเห็นว่าสิมีหมกบวบคมนะ เห็นด้วยตาเปล่าหลายหลายเลยหมากอ่อนตรงเทิง ผูกกำอยู่ทางนั้น ทางพี่ก็มี เอาไปกินบ่ป๊อโต กินก็บ่ได้ ป๊อโตก็บัด บ่เคยพ่อเคยเห็นว่าสิมีหมักบวบคมก็เลยบ่คิดว่ามันสิคมนะ ว่ามันคือหมักบวบที่อันกินมันเวลาเราดมหมักๆดิบมันก็กินปกติ ก็คือหมักบวบทั่วๆไปนี่แหละ คือทุกอย่างแยกกันแทบสิบ่ออก มันเอาไปกินเพราะว่าคมปกติข่อยเป็นคนกิน มักกินเยอะอย่างคมๆแบบกระป่นกับแจ่ว
ขี่กระเดือนพุดบ่เห็นโตเว้ย
แต่ คมแห้งคือหมักบวบมันถึงกินบ่ได้จักดิ พอเมื่อกี้ล้างหกเจ็ดน้ำก็จังคมคือเก่าล้างออกนะ แนวกับบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นหมักบวบคมแนวบ่เคยเห็นจากเถื่อเนาะ บ่เคยได้ยินจากเถื่อว่าหมักบวบคมก็มีนะ มันเกิดเองตามสายห้วย เพิ่งสิฮู้ว่ามีหมักบวบคมจะมีบ่อีกเดือน มานั่งน้ำมิวกี้กัน โอ้ยแพ้กับเอามายุงครบยุงลายแท้ ป้าตั้งไวอีหลี ย่างมาบ่ทันฮอดฮอดได้ประมาณห้าหกนาทีนี่แหละ เมื่อกี้ตะเวนยังสูงกว่านี้บัดนี้ ตะเวนลงเลยเดือแต่ขี่อันนั้นมันสื่อได้แดงๆค่ะ ตะเวนตกเลยพี่น้อง ผู้ก็จะหาปลา
ยาม เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าหาปลา
เออเจ้าหาปลาก็เจ้าหาปลา
เจ้าหาปลา
ยุงหลายขักหลายแน่
เจ้าหาปลา
พุดขี้เดือน บรรยากาศดีเชียร์อย่างเดียวยุงลาย คบปุบปับปุบปับอยู่มันออกมาแต่ป่านี่ได้ในป่า ยามน้ำขึ้นคักๆพูนเลย เต็มตะพังฮอดบนใบไม้ขาวๆนี่ใบไม้ขาวๆห้อยน้ำ บ่ได้หรอกกี่เดือน ม่วนคนละ
โอ้มีผู้ไปเบิ่งทางผู้ปะ
ม่วนเพิ่นแหละเมื่อกี้ ยุงครบ นั่งเบิ่งยุงเมื่อกี้เสื้อผ้ามีต้นเคินใช่หรอก มันแนวเสื้อเพิ่นตั้งแต่เพิ่นได้หนึ่งปีเพิ่น
ไปเบิ่งทางผู้ละขึ้นทาง
ส่งปัดส่งเปียกเหี่ยวแล้วพัดมานั่งเกือกขี้ทรายบัดนี้ ไหลเหยียบต้นชาลีเหรอ แมงอันนี้แหล้วนี่ว่ากัดมันหมุนบ่ คำบอใส่ เอียงมาอันนี้จักดีบ่ ยากนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ็ดอีกเดือนดี ตัวเดียวก็ดีใจ
ฮะ
ตั้งหาขี้กระเดือนยากเลย
มันอยู่ในป่าที่สุด
คำคำสิให้ลงน้ำเพียงแอวนี่จะกล้าลงบ่
กิน
บ่กล้าได้อข่อยผู้เดียว
กินก็ให้กินมิลกี้ยา
ฮะ
มิลกี้
เออแป๊บหนึ่ง อยู่ซื่อๆเมื่อกี้ พอเห็นยัง
ฮึ ฮึฮึ no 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 no
โนโนบ่ให้แม่ถาม กับเพิ่นอีหยังเพิ่นบ่แล้วมันจะว่าโนโนได้เดี๋ยวนี้ ตะเวนบ่เห็นละ
ไปไปย่างไปห้อง
อื้อยังตำว่างเด้อลูกเด้อ ฉลาดขึ้นนี่มันก็ได้
เนี่ยนะโอ้ย โอ้ย ของได้ ก็กิน ให้กิน
น่าจะจะปลูกผักกัน ผักอันนี้เป็นผักเป็นผักกัน
เป็นผักเป็นผักนั่นนี่แล้วมันเห็ดนานผักได้ พอมันเป็นผักเป็นผักลงไปเรื่อยๆ เป็นสั้นเป็นสั้นลงไปป้าป้าป้ากี้ป่ะ
ไปไป ไปปลูกมันลูกไปเมื่อเมื่อ
แม่สิอุ้มให้อุ้มโน่ แม่อุ้มมันโน่ แถวนี้ปลูกห่างเนาะ คือมันบ่ออก ไม่ใช่ยาก
เริ่มทำนะพาลูกเมื่อก่อนนะเดี๋ยวคุดไปหน่อย เอาโอเคพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับจอยก็สิขอจบคลิปไว้ชั้นนี้ก่อนเด้อกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวจรนำเนาะ ขุดกี่เดือนก็ได้อยู่ ห้าหกตัวพี่น้องเลยได้สิไปขุด หาตื่มเนาะเดี๋ยวให้ หาสะพอนพาน้องเมกกี้เป็นเมื่อก่อนพี่น้องมันก็เริ่มทำเนาะเดี๋ยวสิขุดตื่มจังหน่อยเอาล่ะสำหรับคลิปนี้กับไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มึง